วงเคลียร์
คาราบาว
บูมแมนชั่น
เขาฟังพ็อกซี่กันสมัยนี้เออ
จีว่าครับผมเออ
ดีว่า
ออลลี่มันเดย์
เลมอนซุป
ไทเท
เลโทสเปก
ไฟ
สเลอร์ ต้องแบบปุ๊บคิดก่อนแล้วตอนนี้เราคิดปุ๊บคนข้างๆมันจะเริ่มแล้วเริ่มแล้วเฮ้ยถึงกูแล้วเออแล้วคุณไม่คิดมาเนี่ยมันจะเป็นเรื่องใหญ่
อิงค์วรันธรเป็นวงอ่อนวงอะไร
ฮัม
โอ้
หืม บี ทู บี
เอาวงนะไม่เอาเดี่ยวนะเอาวงนะ
ชื่อทำไมลืมวะ
อ้า
เกสโนวา
โอ้ย
นอมอเทีย
โอ้โห
นอมอเทียเลยพูดผิด
วันวัน วันวันแล้ว
มาอีกแล้ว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 
วานวานวานธนกิจวัน
เอ้ยเอาเป็นวงเลยเป็นวง อีโบลา
เออ
เอ บี นอร์มอล
เออ
เฮ้ย
สำเร็จสำเร็จสำเร็จ
รอบกองเฟรนด์